พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จากที่ตู โดนหัวน้องผ้าตาย อโหสิกรรมเธอนาละพังไป บุญเมียผมเป็นชายอย่าได้อย่าได้อาวร ผมเป็นพา จะมาบิณฑบาตเจ้า
เอาแล้วไทยรถสิงมาแล้ว
ถ้าหากน้องเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้คุณพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอรักนางนอนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
ต้องต้องทีมเพลงต่อเลยไทยรถสิง
เพลงอะไรนะ
จำมัมจำมัม
เอาแล้ว
เอา
เอาแล้วดีเจจัดให้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแก้วคืนมาด้วยแก้วคืนมาด้วย
เมียพี่มีชู้ไหม
เออ
ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่
เมียพี่มีชู้ใช่ป่ะ
ต้องเรียกเรา
ได้
นะ
ชาวบ้าน
พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จากที่ตูนโดนหัวนุ่งผ้าตาย
ชาวบ้านรู้
อโหสิกรรม
เมียพี่มี
เถิดนาถ้าพี่พังไป
เสียงใช่เลยว่าใช่เนี่ย
บุญเมียผมกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์
แก้วใคร
วันนี้ข้าจะมาบิณฑบาตเจ้า
น้ำแข็งมาแล้วโอ้โห
ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พ
ใช่แล้ว
กินนิดเดียวเลยดีไม่ใช่ผสม
ร ชาตินี้วันนี้คุณพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลานาง
แอนตกรางวัลให้เลยเนี่ย
ด้วยรักต้องที่อ่อนใจ
เขาต้องร้องให้คุณโนได้รางวัลใหญ่เลยเว้ย
ขอรางวัลใหญ่ครับ
เออ
ร้องกี่เพลงเนี่ยรางวัลใหญ่เนี่ย
ฮะ
ร้องกี่เพลง
สามเพลงรวดสามเพลงไป
ทำมาทำมา
เออเออ นะ จำมัมจำมัม
เอาพอรัดอ่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะเออมาด้วยกันเปล่า
หลับแล้ว
หลับแล้วข้างหลังอ่ะ หลับบอกมามาไม่ส่ง
จำมัมเสียจริงน้องเอ๋ยใครจะมาเท่า
จำมัม
หยดยืมหยดย้อยไม่เบา โอกาส เบา จะมัมไม่เบาแล้วนะ
นี่
จะมัมเสียจริงน้องพี่ เก็บที่โต
ช่วยช่วยช่วยน้องพลอยช่วย
บอกอัน
คาราบาวช่วยไม่ได้แล้ว
ลูกตา
โสภาโสภี ยามน้องเดินสะโพกยายา พี่นึกรักตัวน้องแล้วพี่ อยากเก็บเอามาไฟฟัน อยากเก็บเอามาไฟฟัน ได้รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี อามัมเสียจริงละน้องเอ๋ย ขาวจังละผิวดัง สำลี บันท้ายโยกย้ายยวนยี ลูกหัวหน้าตัวยังไม่มี จับความอย่างนี้สวยจริงนะขวัญตา
ไปเถอะ
เอาพี่ต้อมอีกที่โอ้โห
เอาเราไปแล้ว
ยามน้องเดินสายสะโพกยายา
เฮ้ยบ้า
หน้าใช้มันสิงไว้
ไ
หน้าตา
ไปไฟฟัน
ไอ้ไม่หยอกไข่
อารมณ์เสีย
เอามาไฟฟัน ได้รักแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี มาเสียจริงน้องนาง
ขาวจางละผิวดังสำลี
บันท้ายยกใจยวน
ดนตรีมันอย่างนี้ มันมีไว
มันต้องไวกว่านี้
ต้องใช้ไล่ไล่กว่านี้
ไวกว่านี้
ทำไมมันดังแอะแอะ
เออ
เออ
มันเหมือน
เอาลองแม่ก่อน
เราแม่ก่อน
มันช้า
สันดานไม่ดี
แรงนะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กินแรกช่วยหน่อยนะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นรัดคอให้เรียบอก
จัดไป
เออเออเดี๋ยว
เฮ้อ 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 สงสัยจะมาซื้อแว่นสายตามาใส่แล้ว เราสองคน
แยกทางจะดีกว่า
เฮ้ย
ฉัน
ไหนก็ได้
เธอ
เธอยังตอบไม่ได้
เรื่องจริงต้องได้บอกว่าใช่ ถ้าไม่จริงต้องได้บอกว่าไม่
ได้คนจริง
แต่ตอบหนึ่งคำเธอยังลังเลต้องเป็นอย่างนี้ได้จะเจอได้ไง ว่าเธอไปมีอะไรกัน แล้วก็ได้เบอร์เธอไปอย่างไร เธอไม่เป็นคนให้ ไป เธอเห็นฉันโง่นักหรือไง ที่เขาโทรมาตอนที่อยู่กับฉัน แล้วทำไมไม่รับสาย เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี ฉันว่าสันดานมากกว่านี้ไม่เหลือทางลงไปได้ ไม่อายคน เลิกกันดีกว่าต่างคนต่างไปหาคนใหม่
ไอ้ดนตรีกำลังสื่อมันไปมันตัดกัน
ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญทำทาน ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า สักวันเธอก็ต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียใจอย่ามาเสียใจก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอก่อนพี่มันไปไวกว่า ต้องหลับตาดูมัน
แข็งก้อนหนึ่งน้ำแข็งน้ำแข็ง
หมดจะน้ำแข็งแล้วตอนนี้
โซโล่ออโซโล่
เออชอบจัดไป อันนี้ฮุกอันนี้ฮุกไม่ได้นะต้องโย โย โย
โย่
โย ถ้าฮุกไม่ได้แล้วนะออส
โยแบบลาวเนี่ยโยแบบขอนแก่นอ่ะ
โยโยเลย โย วัน two
เลิกกันดีกว่า ต่างคนต่างไปหาคนใหม่ ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญทำทาน ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า สักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียใจอย่ามาเสียใจก็แล้วกัน
Go!
แอบหลงว่าเธอเป็นนางฟ้า ที่แท้เธอก็คือนางร้ายที่ฉันเลยรักลวง ว่าเธอเกิดมาเพื่อฉัน แล้วมาเธอเป็นแค่นางฟ้า เธอบอกว่าร้ายใจร้าย เป็นแค่นั้นคงจะทนไม่ได้ ก็แค่เธอเจ้าชู้จะตาย และเป็นอย่างนั้นเอาตรงนี้แล้วกัน เลิกกันดีกว่า จะมาไปหาคนใหม่ ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญทำทาน
ให้มันลงได้เลย เออจริงๆมันมันมั่วไปนะมันลง
ยังไปจนรอดอีก
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวแล้ว
อ้าวชายน้องเด็กน้อง ไม่ได้ ไปช่วยไปช่วย เราไม่ได้เลย สักหน่อย
เมียพี่ไม่โท
เดี๋ยวต้องปิดจมูก
บ้านโลหรือ
อันนั้นมันเป็นขี้หมูแล้ว
ข้าว
จุ๊บจุ๊บ
ผู้ชาย
ใจ
แต่เธอตาย
ไฟไฟ
ยินดี แม่พี่ไม่โท คนรู้กันแซ่ อยู่แต่เมาปี
ต้องเต้นท่าไหนอ่ะ
ลูก
ผู้ชายก็คนอย่าง
นี้ ไม่ยอมใจ
โอ้ดี นะ ที่ทำไป
สียังแก่เดือน
เหมือนโบราณ
หูฟังไม่รู้
แต่
ตัวบัวใจ ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวเดียว
ไปมันเป็น
แต่
ผู้ใจอ่อน
เฮ้ยเอาอย่างอื่นเลย
อะไรครับอันนี้ไม่เอาครับเอาอย่างอื่น
เมียพี่มีชู้
แต่แต่เอาพวกผู้ดีกว่า
คนรู้กันทุก
เจ้าเจ้า
แต่
เอาดิจะวัด หน้าช่างไง
รักลายมาไปละ
จับ
พวงจำได้ไหมผู้บองดี
ชู้
มันจะขาดใจแล้ววะ
จนเจอเลยช้ำตัว อกเอ้ยเข้ามาไม่ได้กระบวง ไม่ห่วงไม่ไกลห่วงตัวงาม เฮ้ยเราไปจะลองได้กันเลย เชื่อชอบทำแบบเหมือนดารา
บ้านไม่ใช่เป็นธรรมนะ
รักเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวเดียวชนะไม่ยอมแหลกใครทำเป็น
ไม่ได้เสียงดังเดี๋ยวให้ออกมา
เมียพี่มีชู้
โอ้
คนรู้กันทั่ว
แต่ตัวพี่ตัวเหลือทน
เออ เพลงอะไรอีกเนี่ยมะนาวเดี๋ยวฟังมึง
เฮ้ยมันต้องพวงมะนาวอ๋อ
เอาอันโพยดิ
มันมีหลายพวงนะ
เมเล่
พวงมะนาวมันมีหลายพวงนะ
เอามะนาวเอามะนาวโหกแล้วกันมันมันเยอะดี
พวง มะนาวจนน้องเป็นสาวบาน
ผู้ชาย
เลยตา
คิดถึง